สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับใบขัดนะฮะหลายท่านอาจจะรู้จักกันแล้วนะครับนะเจ้าใบขัดนี่นะครับ ที่ร้านก็จะเรียกว่า จานทรายหลังอ่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ มีหลังอ่อนกับหลังแข็ง นี่คือหลังแข็งครับ นะ หลังแข็งมันก็เวลาขัดพื้นเรียบมันจะง่ายกว่านะหลังอ่อนจะเอาไว้ เซาะซอนตามลอกตามมุมนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของมันกันนะครับ สำหรับการติดตั้งนะ จะติดตั้งกับหินเจียนะครับ โดยติดตั้งแบบนี้ครับ ใส่เข้าไปเลยนะ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป มันไม่ตรง เอาละครับ เราก็จะได้งานมาประมาณนี้นะฮะ มันเหมาะสำหรับงานขัดเก็บตามตะเข็บนะ ตามตามข้อตามอะไรพวกนี้นะครับ ตามรอยต่อตามอะไรเงี้ยนะ ไม่เหมาะสำหรับงานกวาดพื้นเรียบๆนะครับ กวาดพื้นเรียบๆจะใช้เป็นแบบแผ่นติด อันนั้นจะ work กว่านะฮะ แต่ก็โอเคครับ มันใช้งานเฉพาะงาน นะขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ